ได้ไม่ได้ไม่ได้
โมมาแล้ว
โหลไอ้เร็ว
หนูไอตีแพ้
ไม่เอางี้นะมึงจะไม่มึงไม่อ้างนะเพื่อนกูไม่ได้เปิดโปรนะถ้ามึงเช็คไฟล์ในเครื่องเคยเนี่ย
มันก็มีไหมล่ะมีไหมล่ะก็มีโปรไหมล่ะ
เอางี้กูใช้
มันมีโปรแต่ว่ามันไม่ได้ใช้
กูใช้ต้นสัญญานะอาจจะ
ให้กูลบให้กูลบไหมล่ะให้กูลบไหมล่ะ
มึงลบไปแล้วนี่
เออกูลบไปแล้วใช่ใช่กูลบไปแล้วกูจำได้วันที่กูจะไปต่อยเดิมพัน2-2อ่ะ
โลโลโลเจ็ดวินนะ7 วินนะ
ได้
ไม่อ้างโปรนะไม่อ้างโปรนะไม่ได้เล่นโปรนะเอาช็อตอ้างแค่ช็อตโปรหลุดนะเคเบิล
ก็แตกมันดูง่าย
น้ำ
นำต่อยเลยต่อยสองหมัดเอ้ยอีกสามหมัดอีกสามหมัดอีกสามหมัดอีกหมัดนึงแล้วก็ต่อยได้อีกต่อยได้อีกเด้ง
โอ้
แวบ
ต่อย
แวบ
นำต่อยเอ้าไอ้
49มันเหลือ49เหลือ49
หนูเพื่อนมึงทำเฮียอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้คณะสอนไม่ได้ดีดิไอ้โง่
มันติดเล่นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
31 8
โอ้ยเหี้ยก็แพ้เหี้ยติดเล่นนะ
เฮ้ยโหลมึงซื้อคีย์บอร์ดให้กูใหม่ดิไอ้เหี้ย
9
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยจะยัดไว้ก็กดไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเนี่ย
ไม่ได้
มึงซื้อคีย์บอร์ดให้กูใหม่ดิ
สามารถเร็วสามารถ
เอ้ยมาเดียวต่อยดิไฟมาเดียว
มึงซื้อคีย์บอร์ดให้กูใหม่ดิไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดกูเป็นอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสปอนคีย์บอร์ด RK 6
เด้งกันเด้ง
โหหมัดกูนำกี่หมัดหมัดกูนำกี่หมัด
สองหมัด
เริ่มเรือ76อ่ะ73 70
ถอดอะไรเหี้ย
70อยู่70อยู่
โดนกู
7 6 4
ยัดไปเลยยัด
พอ
บัก
ไปอ๋ออันนี้ไม่ทำนะครับอันนี้ถือไปเป็นบั๊กใหม่นะอะไรเงี้ย
52
49 46 43 40
40 40
โอ้ตะกี้มึงต่อยได้มึงไม่ต่อยอ่ะ
28
ต่อยดิ
เหลือ28 25 25แล้ว25แล้ว25
12 19
โอ้ยโดนยัด
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
สามารถสามารถ
อีกมาเดียวมึงอย่ามึงมั่นใจตัวเองไงดิ
ไอ้เหี้ยกูกดยัดไว้แล้วคีย์บอร์ดกูมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
ไม่สัตว์บางวันมึงก็เป็นบางวันมึงก็ไม่เป็นไม่เป็นที่มึงเว้ยไม่ได้เป็นที่คีย์บอร์ดยัด
กูไม่ไหวแล้วกูยัดไว้แล้วกูยัดไว้แล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
ยัดไว้ติดแล้วเว้ย
มึงโดนกูยัดไว้แน่มึงโดนกูยัดไว้แน่
49 46 43อยู่
ไม่ต้องนับให้มันแล้วไม่ต้องนับให้มันแล้วมันยัดไว้ติดแล้วมันโหดแล้วมันโหดแล้วยัดไว้ติดแล้วดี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 เก่งเก่ง
เหลือน้อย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 
สามหมัดสองหมัดมาเดียว
ครับ
ก็คือจะไปฟังเพลงนะครับเฮียไม่รู้ชื่อเพลงนะก็เปิดฟังเพลงในคลิปเอาหมัดนำหมัดหนึ่งนะ นำมัน ตาม นำ เออสวยสวย สวยสวยสวย สวยสวยสวย สวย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  สวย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  เอ็ดดา เอ็ดดาเอ็ดดา เอ็ดดา
เฮ้ยเดี๋ยวมันขำเดี๋ยวมันขำไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน
เอ็ดดา
ขำ
ชนะแล้วเอ้าอันนี้มันโอเปลี่ยนคีย์บอร์ด
เฮ้ยโหลเฮ้ยเฮ้ยคีย์บอร์ดนี่เล่นไม่ถนัดเลย
เอง
เล่นไม่ถนัดเลยไอ้เหี้ย
นำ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 
แต่มึงบั๊มไปเลยจังหวะไหนมึงไม่มั่นใจอ่ะมั่นใจค่อยเด้งเลย
เอามึงเด้งทำไมอ่ะ เออต่อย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 เออเด้บัมไปบัมไป เอาไม่บัมอ่ะ
เนี่ยกูบอกมึงไม่มั่นใจมึงจะทำเหี้ยอะไร
เออนำนำนำอยู่นำอยู่ยังนำอยู่ เออยังนำอยู่
อันนี้มันเล่นกันเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่ะรออันนี้100 100รอบที่แล้ว50อันนี้100เออนำนำเยอะนำเยอะ เอออีกสองมัดอีกมัดเดียวมัดเดียวเออ